สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ท่านที่ติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ครับสวัสดีสบายดีพี่น้องฟังไทยพี่น้องฟังลาว เอฟ ซี ฟังไทยฟังลาวนะครับเนาะ มื้อนี้ แรงของวันที่สิบเอ็ดเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ อนันต์ออนทัวร์พามาเบิ่งงัว อยู่คอก เก่าหมองเก่า ฟาร์มเก่านะครับคอกนี่หมู่นี้ก็ฉายา ขวัญใจรากหญ้านะครับเนาะนี่ครับนี่ฉายาขวัญใจรากหญ้าขวัญใจคนจนล่ะครับนี่เอามื้อนี้คอกนี่ เพิ่นสิมีงัวหลายปานใดนะครับเนาะนี่ ตามไล่เบิ่งมื้อนี้ก็ประมาณยี่สิบตัวได้นะครับ สิเป็นงัวประเภทเป็นงัวไทยสีขาวหลายกว่านะครับเนาะสิบ่มีสีแดงแป๊ดๆราคาสูงๆครับก็สิราคาเป็นบ้านเฮาเนาะครับเนาะอ่ะพี่น้องมื้อนี้ มักตัวใด มักแม่ใด จำไว้เด้อพี่น้องเนาะมักแล้วก็โทรมานี่นะครับเพอเบอร์ผมจะขึ้นอยู่นี่นะครับเนาะ อ่ะครับมื้อนี้ผมก็อยู่กับช่างกิจนะครับสวัสดีครับช่างกิจครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี่ครับช่างกิจรูปหล่ออารมณ์ดีนี่ครับมื้อนี้เป็นคน present งัวนะครับเนาะ
ครับ
มื้อนี้ได้รับ ฉันทานุมัติจากลูกพี่ไง
ครับผมครับ
ให้มาให้มานำเสนองัวนะเอาเบิ้งตัวแรกแหกมันเลยครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะ แม่นี่ราคาเท่าบาทครับแม่นี่
สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามอ่า
แยกลูกแล้วครับ ขายลูกไปแล้ว
ตัวนี้สองหมื่นสามครับเป็นงัวลูกได้น้อยเนาะ
ครับ ลูกสามครับ
มันที่สามที่สี่หรอบ่ครับนี่
ลูกสามแล้วครับ ลูกสี่จะทับเอาครับ
ลูกสีทับเอาเนาะ
ครับผมครับ
ราคาเท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามพันอ่าครับพี่น้องอยากได้ทักมาครับสองหมื่นสามพันอ่าเบิ้งตรงเบิ้งโตนะครับเด้อ
แต่วันนี้เอาเร็วหน่อยเยอะ
นี่ผ้าเบิ้งตนเบิ้งโต
วันนี้งัวเยอะ เอาเร็วหน่อย
นะเพิ่นว่าเอาเร็วแนวน้อยเพิ่นนะ
วันนี้งัวเยอะ
เอาครับเบิ้งเล็บเบิ้งตนเติมเบิ้งดาเบิ้งหางครับ
ครับผมครับ
นี่สองหมื่นสามอยากได้ทักมาครับราคานี่ครับราคาดีพี่น้องบ้านเฮา
ขึ้นแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ทับครับ
ขึ้นแล้วแต่พอได้ทับ
ครับผมครับ
สูงเลยครับขอขอความสูงนะ
โยวางร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ยครับ
ประมาณร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดความสูงเพิ่นเด้อครับนี่ราคานี่สูงสูงประมาณนี้นะครับเนาะเอาเบิ้งแม่ต่อไปครับรวดเร็วเลยนะครับเนาะ นี่แม่ต่อมานี่ครับผูกไว้ใกล้ๆกันนี่แหละนะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับแม่นี่ห้องรู้จักบาทครับแม่นี่
สองหมื่นเก้าครับ
แม่นี่ห้องไว้สองหมื่นเก้าบ่ถึงสามหมื่นหนึ่งว่าไปเลี้ยงพี่น้องสองหมื่นเก้า
แต่ ราคานี่จะให้ไปส่งคุยกันก่อนนะครับ
อ๋อ
บางทีมันเป็นราคาหน้าคอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นราคาหน้าคอกเลยครับ
เออ เป็นราคาหน้าคอกเนาะ
ครับผมครับ ก็คือต้อง เห็นใจทางทางนี้เลยครับ
<laughs> แต่ว่าคัน
เพราะวัวตัวนี้ใหญ่ใหญ่มาก
คันสิไปส่งก็บอกกันอีกราคาหนึ่งเนาะ
ครับผมครับครับให้ให้ให้เข้าใจตรงนี้ก่อน
อ่านี่ครับตัวนี้สองหมื่นเก้า
ครับผมครับ
แม่นี่ตรงกว่าแม่นั่นน้อยนึง
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าเยอะครับ
ใหญ่กว่าหลายเติบ
ครับผมครับ
ลูกที่เท่าไหร่เนาะต่อไปนี่เนาะ
อ่าลูกที่สามครับ
ลูกที่สามต่อไปลูกที่ลูกที่สามพี่น้องทับเอาเด้อครับนี่
ครับผมครับ พร้อมทับครับพร้อมทับตัวนี้
ตัวนี้พร้อมทับแล้วเนาะ
ครับผมครับ
บ่แม่นมันทับไปแล้วบ่ บักเทิกตัวนี้
อ๋อก็เห็นตัวผู้เขาขึ้นอยู่แต่ว่ายังยังไม่ให้ทับครับยังไม่ให้ทับรอตัวเมียหน่อยนึงครับผม
อืมอ่ะ สองหมื่นเก้าพี่น้องมึงดักมึงหางจักหน่อยนะครับเนาะ
เอาเอาจับจับ
นี่ครับนี่ครับ โอ้นี่ครับดากหางเพิ่นนะครับนี่นี่ครับนี่ ลำตัวลำตัวหนาเติบเนาะลำตัวลำตัวเพิ่นเนาะครับนี่หนาเพิ่นเนาะครับเนาะเอาเบิ่งแม่ต่อไปพี่น้อง ตัวที่สามครับ ตัวสามก็เป็นงัวไทยคือกันแหละพี่น้องแม่นี่จักบาทเนาะครับแม่นี่
เอาสองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
ครับผมครับ
นี่ราคาหนาคอกนะครับเนาะ ราคาส่งคอยตกลงกันต่างหากเนาะ
เป็นวัวไทยครับ
สองหมื่นสองพันห้าร้อยคันว่าม้วนๆดีๆก็สิส่งได้อยู่เพิ่นว่า
ไก่ไก่พ่อไก่ต้องไงครับ
<laughs> บ่ไกลจนเกินไปนะพี่น้องเนาะเออ
วัวไทยครับวัวไทยนะฮักนะฮักเลี้ยงง่าย
เป็นงัวไทยครับราคาขั้นส่งไก่มันก็แพงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นี่ครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเด้อครับตัวนี้ลูกตัวต่อไปเป็นลูกที่ใดเนาะครับเนี่ย
อ๋อลูกแรกตัวลูกแรกก็ลูกตัวที่สองก็เป็นตัวที่สองเลยครับ
ต่อไปลูกตัว
อันนี้ขายลูกแล้วครับผมลูกแรก
ต่อไปเป็นลูกตัวที่สองเนาะ
ครับผมครับ
ความสูงร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ร้อยสามแล้วมั้ง
ถึงไป
ถึงครับ
ร้อยสามถึงหรอบ่
ครับเกือบครับร้อยเก้าร้อยยี่สิบเก้าครับ
อ๋อร้อยยี่สิบเก้าครับเกือบร้อยสามเนาะ
ครับผมครับ
อ่าแม่นี่สองหมื่นห้าพันร้อยสูงเกือบร้อยยี่สิบ สูงเกือบร้อยสามสิบแล้วครับแม่นี่นี่ครับ พี่น้องกับเบิ้งคันเลี้ยวหลายกับเบิ้งบ่ทั่วนะพี่น้องเนาะ
อืมเรา
บางครั้งบางที่ก็
ลูกหลานมาสงกรานต์น้ำมาเบิ้งก็คอกน้ำให้มาอยากให้มาเบิ้งด้วยตัวเอง
อืม แต่ว่า ให้เน้นมาเบิ้งอยู่คอกเนาะ
ครับผมครับ
เน้นมาเบิ้งอยู่คอกนะครับเนาะลืมบอกพิกัด
อืม
พิกัดที่ตั้งอยู่เนาะพี่น้องบางคนก็ว่าโอ้มันคือบ่บอกที่อยู่แน่แบบว่า พิกัดหม่องนี้อยู่บ้านกระต่าย ตำบลสันปะตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะงัวมือนี้อยู่หม่องนี้นะพี่น้องเนาะพี่น้องบางท่านบางคนก็อาจสิฮู้บางคนบ่ฮู้นะครับ คอกนี่ฟาร์มนี่อยู่หลังสนามหนองกรุงกระต่าย หนองกรุงกระต่ายนะครับหลังสนามงัวอำเภอนาเชือกนะครับ นี่ครับคอกนี่เพิ่นอยู่นี่นะครับเนาะ
โอ้ย
พี่น้องเดินทางมากะ มาเส้นนาเชือกนะครับแล่นมาฮอดสนามก็อยู่หลังหลังสนามนี่ครับคอกนี่เนาะ ตั้งอยู่ระหว่างอำเภอนาเชือกย่างศรีสุราษฎร์นะครับเนาะเส้นสารคามพยัคฆภูมิพิสัยนี่นะครับอ่าพี่น้องนี่คือพิกัดหม่องตั้งนะครับเนาะเอาเบิ้งแม่ต่อไปนะครับอันซุ่มนุ่นอันซุ่มพุ่นว่าจังไดครับซุ่มพุ่น
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ทีละตัวก่อน
โอ้ซุ่มพุ่นบ่ขาย
อ่าเป็นวัวเนื้อเป็นวัวเนื้อครับ
รอส่งรอส่ง อ๋อซุ่มหนึ่งรอส่งเนาะอ่า
ไม่ปลอดภัยสำหรับคนไปเลี้ยงครับ
อ
อ๋อ๋
อซุ่มนั่นเป็นเป็น
ที่นี่เรารับประกันอ่าขาตกขาถอนงดลูกออกอะไรพวกนี้เรารับประกันหมดอ่าถ้าไม่ติดยังรับประกันอยู่ครับครับผมครับ
รับประกันหมด รับถ้าบ่ติดก็รับประกันให้กัน
ครับตัวนั้นก็คือบางครั้งมันอ้วนเกินไปบางที
ซุ่มนั่นไปส่งเขียง
เรา ครับผม
อืม
คือยังไม่กล้าให้เอาไป
บ่ให้เอาไป
ครับผมครับ
เพราะว่ามันมันเอากับบ่ให้นอกจากเสียไปเป็นเนื้อเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเป็นงัวเนื้อพี่น้องเพิ่นบ่ให้เนาะครับเนาะซุ่มทางพุ่นเพิ่นสิไปส่งเฉียงครับ พี่น้องมือใหม่มือเก่าเนาะครับซุ่มนี่รับประกัน
ผมการันตีทั้งหมดครับหมันไม่หมันยังรับประกันอยู่ครับ
ซุ ซุ่มนี่รับประกันเลย
ครับผม
เอาตัวตัวนี้ครับตัวต่อมานี่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอาสองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน ราคาเบาๆพี่น้อง
ครับ
ขวัญใจชาวรากหญ้าเลยครับสองหมื่นเจ็ดพันลูกใดครับต่อไป
ลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองความสูงเท่าไหร่ครับ
เอาร้อยสามสิบเอ็ดครับ
ความสูงร้อยสามสิบเอ็ดอ่าพี่น้องเบิ่งเอานะครับเนาะนี่ครับ หน้ากับแบบนี้แหละครับลำตัวกับแบบนี้เล็บกับแบบนี้หางกับแบบนี้เนาะครับเนาะ นี่ก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาน้ำเด้อครับนี่
ตัวนี้นมดีครับท้ายดี
เอฟ ซี พี่น้องบางคนบางท่านก็ว่าอันนั้นทั่วย่องง้อจนเกินไปบ่แม่นนะครับเนาะก็ให้พี่น้องเบิ่งไปนำเพราะว่ามันเห็นภาพพร้อมนะครับเนาะ
ครับ
บ่แม่นเห็นแต่เสียงนะครับเห็นภาพพร้อมพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาน้ำครับเนาะพิจารณาญาณเบิ่งเอาน้ำครับเนาะ อันนี้ครับนี่ทรงแบบนี้สีแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดนะพี่น้องอย่าได้สนใจทักมาเลยนะครับสองหมื่นเจ็ดโตต่อไปเลยครับ ตัวนี้จักบาทครับนี่
สองหมื่นสองครับ
ตัวนี้สองหมื่นสองครับสูงถึงร้อยยี่สิบห้าป่ะ
โอ้ยถึงครับ
ประมาณประมาณร้อยยี่สิบห้ากว่าๆเนาะนี่ครับนี่
ครับผมเกินเกินร้อยยี่สิบห้าแน่นอนครับ
ยี่สิบหกนะเอา
ครับผมครับครับผมครับ
<laughs> ไอ้ร้อยยี่สิบหกนะครับเอาเป็นง้อทรงไทยอีกตัวนึงนะครับทรงไทยไอ้ไทยน้อยไทยกลางมันเท่านี้แหละครับนี่
ครับ
นี่โมเมนต์ไทยใหญ่เด้อครับนี่
อันนี้ขึ้นแล้วแต่ยังไม่ครับ
ตัวนี้ขึ้นแล้วติ
ครับผมครับ
ลูกต่อไปลูกตัวที่เท่าไหร่มัน
น่าจะเป็นลูกที่สามแล้วครับ
ลูกตัวต่อไปลูกตัวที่สามครับอ่ะพี่น้องลูกตัวที่สามพี่น้องทับเอา เงินบ่ถึงสามหมื่นครับ <laughs> ได้งัวแม่ไปเลี้ยงไปคอยไปขุนไปท่อมเอานะพี่น้องเนาะเฮาอยากได้เลี้ยงไอ้เลี้ยงงัวตัวใหญ่ๆเงินบ่ถึง เอาซ้ำนี้ไปก่อนพี่น้องเอาซ้ำนี้ไปก่อนเนาะสำหรับมือใหม่มือเก่ากับซานนะครับที่ทุนบ่หลาย ทุนบ่สูงคือเพิ่นครับเอาซ้ำนี้ตัวนี้ยี่สิบเท่าไหร่ก่อนครับ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองครับอันยี่สิบสองครับ
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองพันอ่าตัวต่อไปนะครับ เอาตัวเพียนปะ
ครับผม
มาเบิ่งตัวนี้ครับผูกไว้ขอบขอบนี่ครับนี่
ครับผม
แม่นี่ก็สีสูงร้อย
ร้อยสามสิบเอ็ดกันครับเท่ากัน
ประมาณ
เท่ากันครับ
ถึงร้อยสามสิบอยู่ปะ
ถึงครับ
เอามาเบิ่งทางดัก เอออ่ะร้อยสามสิบอยู่ครับนี่
ครับ
มายืนเพียงกันกับมันแล้วเนาะประมาณร้อยสามสิบเอ็ดคือเพิ่นว่าละนี่
ครับ
ประเภทงัวไทยนี่เล็บตีนดีหมดเด้อครับสิบ่ดีเนี่ยแต่เขาเนาะ
ตัวนี้เป็นลูกตัวเมียเพิ่งขายออกไปคราวที่แล้วลงคลิปอยู่ครับแต่
เข้าที่แล้วก็ลงชิปแต่ว่าได้ขายตะลูกมัน
ใช่ครับ ครับผมครับลูกขายไปแล้วได้ลูกตัวเมียจำได้ไหมที่ว่าสามเอ่อสี่หมื่นสองจำได้ไหมครับแม่ตอนนี้ตอนนี้เหลือแม่
บัดนี้เหลือ อ๋อ เหลือแม่
เอาแม่เอาแม่โยนโยนโยนออกไปเลี้ยงเลย สองหมื่นห้า
ให้ไปสองหมื่นหาเลย
ครับผมเอาไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงเลยครับสองหมื่นหาให้ไปครับให้สองหมื่นหาเลยครับนี่ ลูกตัวเท่าไหร่ก่อนต่อไปในทองต่อไป
ลูกที่สามครับตัวอยู่
ลูกที่สามอ่าอ่าครับลูกลูกที่สามครับสองหมื่นหาครับนี่ครับเบิ้งทรงมึงทรงนี่สีนี่เด้อพี่น้องสองหมื่นหาครับนี่ ลูกตัวที่สามต่อไปอันนี้ตัวนี้แม่นบ่
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวนี้จักบาทครับห้องไว้
ตัวนี้ สามหมื่นเอ็ดครับ
ตัวนี้ห้องไว้สามหมื่นเอ็ด
เพิ่งแยกลูกไปครับนม
โอ้นมมันขัดอยู่ตัวนี้เนาะ
เพิ่งแยกลูกไปครับ เพราะว่าทำไมมันสามสิบเอ็ดหนึ่งก็มันเป็นงัวสดอยู่ครับมันเป็นงัวลูกแรกลูกที่สองอยู่ครับแล้วก็มันมีบือ
อ๋อ
ครับราคามันก็ดึงมา
เป็นงัวไทยเป็นหูบเป็นหูบมีเนื้อหนังมังสาแบบง่ายเนาะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นเนื้อหนังดี
เป็นงัวไทยเบิ่งหนาครับเนี่ยนานี่กระโหนกนู่นจักหน่อย
ครับผมครับ ครับผมครับบือดี
เพิ่นก็เลยขายอัพขึ้นมาจักหน่อย
นมดี
ราคาเออ
ครับผมครับ
นี่ก็ตามนี้แหละพี่น้องเพิ่นเพิ่นว่าลึงเพิ่นมีนมเพิ่นดีลำโตเพิ่นเป็นหูบเนื้อมังสาเพิ่นเลยขายอยู่สามเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นเอ็ดครับ
สามหมื่นเอ็ดนี่ครับ
ไม่หลุดไม่หลุดสาสามสิบห้าเซนครับหนึ่งเมตรสามสิบห้าเซนไม่หลุดครับ
อืม ความสูง
หนึ่งเมตรสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้า
ครับผมครับ
ความสูงเด้อพี่น้องนี่ตัวนี้
นมดีบือดีลองลองได้ครับลองถ่ายเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับ
อ่านี่ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับ บางครั้งบางเทียเลี้ยวหลายกับพี่น้องเบิ้งบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะก็เห็นใจกันสุดโทษแล้วเนาะครับเนาะ ราคานี่สีนี่ทรงนี่
นมนมดีครับนมผ่านไม่ผ่าน
ผ่านมาสู่แนวตัวนี้เนาะ
ครับผมครับรับประกันทุกอย่างเลยตัวนี้
อ่าครับ เบิ่งเอาตัวนี้รับประกัน
ครับ
ที่ที่ว่ามานี่รับประกันหมดเด้อพี่น้องทกทื่นถอน
ที่พูดออกไปเนี่ยที่พูดออกไปรับประกันทุกตัว
ที่ผ้าเบิ่งมานี่ทกทื่นถอนมัน
ครับ
รับประกันหมดขั้นบ่ ถ้าบ่ติดเอามาคืน
ครับผมครับ
รับประกันฮอดถ้าบ่ติดเด้อเนาะ
ครับผมครับครับ
อ่าเอาตัวต่อไปเลยครับตัวนี้ตัวนี้บ่ปล่อย
ไม่ไม่ไม่ตัวนี้ครับตัวนี้ไม่ยัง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 ไม่ผ่าน
ตัวนี้บ่ขายครับ
จะขายแต่ว่ายังไม่ผ่านรอดูว่าทับติดไหมว่าทับได้ไหม
ต้องรอเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ขึ้นหรือทับติดบ่ติด
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
พอมันสงสัยอยู่
ครับเพราะว่ามันมัน
นี่คืองัวสงสัยว่ามันบ่มัน
อ้วนผิดปกติ
เลยบ่ให้ไป
<laughs> มันอ้วนผิดปกติครับ
มันอ้วนผิดปกติพี่น้องมือเก่ามือใหม่เบิ่งไว้นะครับเนาะแม่นี่บ่จำนายครับ สงสัยมันล่ะพี่น้องเลยบ่จำนายเอามาเบิ่งแม่ลูกครับแม่นบ่นี่
ครับตัวนี้มีตำหนิครับ
ตัวนี้ตำหนิหม่องไหนมัน
เอ่อแม่ แม่ คือผมผมเป็นคนโคราชนะแต่ที่นี่เขาเรียกว่าแม่แม่ขายับ
โอ้ขามันจับ
แต่ บางคนเขาเรียกว่าขาถูกแต่ไม่ใช่ขาถูกมันเป็นขายับคือเดินขาลากนิดนึง
โอ้เดินขาลากๆโอ้
ครับผมขาลากเองครับผม ลูกก็เป็นตำหนิหางขาว
ลูกขามีตำหนิหางขาวแม่กับขายับ
ก็ขายราคาเนื้อเลยครับ
ขาราคาเหนือเลย
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสาม
ครับผมครับ
ครับแม่นี่มีตำหนิลูกก็แต่ว่าลูกอ้วนดี
ว้ายอ้วนครับตัวนี้
แต่ว่าหางขาวซื่อๆครับ
ครับผมครับ
มันก็บ่ผิดแปลกแตกต่างกันหรอกครับงัวขาวก็ต้องหางขาวแหละพี่น้อง
แต่ตัวนี้มีตำหนินะครับแจ้งแล้วนะครับตัวนี้มีตำหนิ
ตัวนี้มีตำหนินะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ
ครับผมครับ
แม่ขาจับขาอยู่สี่หมื่นบ่ครับ
สี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสามพันอ่าพี่น้องสี่หมื่นสามพันครับขันว่าแพงกับบ่
เป็นราคาเนื้อทั้งแม่ทั้งลูก
บ่ต้องต่อมาครับ ขันว่า <laughs> เป็นเตาคอยต่อมาเนาะ
ครับผมครับงั้นก็เก็บไว้เลย
หรืออยากมาเบิ่งเอาอยู่คอกให้ง่ายดีเนาะ
ครับผมครับ
มามาลูบมาจับมาบายมาค้ำเอาอยู่คอกให้ดีครับ ถ้าเบิ่งมัดสุดตัวนี่คันตัวใดแพงกับบ่ บ่ต้อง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 เอาเนาะครับเนาะ คันตัวใดว่าพ่อซื้อล่ะพี่น้องจะค่อยเอาเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งแม่ต่อมาครับบัดนี้
สองหมื่นสามครับ
แม่นี่สองหมื่นสาม
ครับ
แม่นี่แม่เขาดึกหรอบ่แม่นี่ <laughs> เห็นมันทับกันแล้ว
ครับทับแล้วแต่ว่าก็
เห็นบักเถิกอยู่นี่ทับเลยครับแม่นี่เห็นทับเราแม่นี่ สองหมื่นสามแม่นี่สูงอยู่ร้อยยี่เท่าไหร่เนาะครับนี่
ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกเลยครับ
ประมาณร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกเนาะความสูงเพิ่นเด้อครับนี่ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกประมาณนี้ครับห้องไว้สองหมื่นสามลูกต่อไปเป็นลูกที่ใดเนาะครับ
น่าจะเป็นลูกที่สี่แล้วครับ
ลูกที่สี่
ครับผมครับ
อ่าต่อไปเป็นลูกที่สี่ พี่น้อง <laughs> มักมักแดงทับแดงเนาะ อันนี้ยังพันทับได้พี่น้อง ไอ้แต่พันหัวติดบ่ติดแต่ว่าผมเห็นมันทับแล้วเด้อนะครับผมขอมานี่
ทับแล้วทับแล้วแต่ว่าไม่รู้จะติดไหม
บักเถิกอยู่นี่แหละครับมา บ่หัวติดบ่ติดแต่บักเถิกอยู่นี่ใส่ครับเนี่ย
มันยังไม่สมบูรณ์เพราะว่ามันไม่มีหญ้ากินงัวยังไม่สมบูรณ์เราไม่กล้ารับประกันลูกค้าไงครับก็เลยขายราคาเนื้อไปครับ
อืม ขายราคาเหนือไปเลยเนาะ
ครับไปไปบำรุงเอาครับถ้าถ้ามันติดก็ดีไปก็ไปบำรุงให้มันอ้วนครับ
อืม แต่ว่าเบิ่งมันขึ้นทางสีจังเดิงได้ว่าหั่นน่ะ <laughs> ว่ามันติดอยู่ล่ะ
แต่งัวพวกนี้ค่อนข้างจะติดง่ายนะครับงัวพวกนี้
เอองัวไทยมันติดง่ายอยู่ดอก
ครับผมครับ
ครับ
ราคาก็สองหมื่นสามไม่แพงหรอกครับ
เอาคัน สองหมื่นสาม
ครับ
เอาซื้อได้ครับซื้อได้สองหมื่นสามเนาะ
ครับ
เอาแม่นี่ครับแม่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 กินห้ำอยู่เนี่ยให้กินยัง
โอ้เมนี่หางขาว
แม่นี่หางขาว
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสอง
ครับ
สูงถึงเมตรป่ะเนี่ย
โอ้ย มามาร้อยยี่สิบห้าวันนี้
ร้อยยี่สิบห้า
ครับ
นี่ครับความสูงเพิ่นร้อยยี่สิบห้านะสีแดงนะครับตัวนี้
ครับขายลูกไปแล้ว
พี่น้องที่มักสีแดงครับเอามา
ลูกลูกเขาตัวเมียขายไปหมื่นหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ลูกขายไปแล้วหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับ
เหลือแต่แม่มัน
ครับนมยังไข่อยู่เลย
บัดนี้แม่มันนี่ลูกต่อไหนต่อต่อไปลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สองเองครับ
ลูกที่สองต่อไป
ครับ
โอ้ก็ถือว่าได้สดอยู่เนาะ
ครับ
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองอ่ะพี่น้องมักตัวไหนทักมานะครับอ่ะเบิ่งตัวต่อไปแล้วครับตัวนี้จักบาทนะครับตัวนี้
ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่
ตัวมีมาใหญ่เด้อครับบัดนี้ มีร้อย
ขยับราคานิดหนึ่ง
มีร้อยสี่สิบห้าเด้อครับตัวนี้
ครับผมครับ
<laughs> มีร้อยสี่สิบห้าครับ เอาราคากสิขยับขึ้นมาแล้วครับบัดนี้
ครับผมครับ
จากสองหมื่นกสิมาเป็นจักหมื่นครับแม่นี่
อ๋อสี่หมื่นห้าแต่ให้ให้ดูนมก่อนเลยครับนมเพิ่งแยกลูกมาวันวันนี้นะครับเพิ่งแยก
แม่นี่ห้องไว้สี่หมื่นห้า
ครับ
ไปเอามามือนี่
ครับเพิ่งแยกลูกเลย
แยกลูกมาเลย
ลูกลูกตัวเมียเขาไม่ให้มา
โอ้ลูกตัวแม่
ครับ
ลูกตัวแม่เขาให้มาเนาะ
ครับ
ได้แต่แม่มากครับเอาพี่น้องมักแดงใส่แดงนะครับเอาไปพัฒนาต่อเอาไปต่อยอดเอาครับพี่น้องขันสีขันโตซ้ำนี่ขันเป็นงัวแดงมันก็แพงเนาะ พี่น้องอยากได้งัวแดงก็เอาตัวนี้ครับไปทับเอาก็ได้อยู่ครับนี่แบบงัวแดงใส่เอาบ่ได้ติดบ่ได้ติดโบสนะครับงัวแม่นี่เครื่องอมครับบ่เป็นงัวโบสนะครับนี่งัวสีงัวสีเทา
แถวนี้เขาเรียกว่ามุม
บ่แม่นบ่เทา อืม
แถวแถวครับ
บาดเทาว่ามุมๆเหรอเนาะ
ครับเขาเรียกมุมมุมครับ
มุมๆครับดำๆขาวๆแกมกันก็เอิ้นเท่าเอิ้นมุมซะเนาะ
เป็นเป็นเชือกครับเป็นเชือกเลี้ยงง่ายอยู่ครับเป็นเชือกครับ
โอ้คุณดีคุณดี
ครับผมครับ
หน้าขาดำอยู่แต่บ่ได้ติดโบสหลายปานนั้นนะครับบ่ได้ติดโบสนะครับเนาะเป็นงัวเท่า
ใหญ่ยาวครับใหญ่ยาวตัวนี้
มีร้อยสี่สิบห้าล่ะครับแม่นี่เพื่อเพื่อมาสิเฉียดร้อยห้าพุ่นเด้อครับนี่เอาเอาย่างใกล้ๆโอ้ยเฉียดร้อยห้าครับ
เดินสวยเดินสวยแน่นอนครับขาหลังดี
เฉียดร้อยห้าครับเฉียดร้อยห้าเพราะว่า
ขาเหยียดดีหางดีครับ
เลยปากผมไหมครับนี่มันยางมากกันเลยปากผมเอาผม
เรียบร้อยหา
ขั้นวัดเอาเกือบร้อยห้าเด้อครับนี่เพื่อเพื่อร้อยห้าพอแล้วเนาะ
ครับ ครับ
คันว่าว่าง่ายปากเป็นเนี่ยก็ร้อยห้าพอแล้วครับนี่
ยาวประมาณสองเมตรห้าสิบเลย
อืม สูงง่ายๆเอาพี่น้อง
เงา
เอาไปพัฒนาต่อเอาเนาะราคาสี่เท่าไหร่ครับ
เอาสี่หมื่นห้าครับ
อ่าสี่หมื่นห้าพี่น้องสี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้าครับ
เดี๋ยวเรื่องไปส่งค่อยว่ากันเด้อเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
<laughs> นี่มัน
เอาตัวต่อไปตัวต่อไปตัวไหนครับตัวต่อไปตัวนี้ป่ะ
ครับผมครับครับ
เอาตัวใกล้ๆกันเล่นนะครับเนาะ จักบาทครับตัวนี้ ห้อง
ตัวนี้สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าครับแม่นี่สองหมื่นเก้าสูงร้อยสามสิบห้าได้ป่ะ
โอ้ยครับได้อยู่แล้วครับได้แล้ว
เกือบร้อยสี่ได้นี่เนาะ
ครับผมมันมันสามห้าขึ้นหน่อยๆแล้ว
<laughs> เอาครับมีสามสิบห้าอยู่ดอกครับนี่ร้อยสามสิบห้าอยู่ดอกเพราะมันเกือบสิไล่ผมนะ ร้อยสามหกหมดแล้วครับนี่เครื่องอมเพื่อกันแม่นี่สีขาวนวลดูพบครับ
ครับดีเอฟเลย
ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับแม่นี่
ลูกที่สองเองครับ
ตัวตัวต่อไปเป็นลูกที่สองพี่น้องทับบอกครับมักแดงใส่แดงเนาะมักขาวใส่ขาวเบิ่งเล็บเบิ่งกีบเบิ่งเท่าเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะนี่เอามาเบิ่งหนาครับนี่หนาเพิ่นทรงนี่แหละครับ
ครับ
หนาทรงนี่สีนี่เด้อครับเนาะนี่ นี่ช่วงตีนช่วงเล็บกะจังซี่แหละครับราคาสองเท่าไหร่ก่อน
เล็บเล็บสวยอยู่ครับ สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า พี่น้องมักทักมาเลยนะครับสองหมื่นเก้าครับเบิ้งตัวต่อไปเลยพี่น้องเนาะ อ่ามาเบิ่งตัวนี้
ตัวนี้ไซส์ เท่ากันเลยครับเท่ากันแต่ทีเนี้ยขยับราคาเกินกันห้าร้อย
เกินกันห้าร้อย
เพราะว่าตัวนี้มันสดราคามันขยับนิดนึง
ตัวนี้ได้สด
ครับผมครับลูก
แต่ว่าความสูงซ้ำกัน
เท่ากันครับเท่ากัน
แต่เนื้อหนังมังสาผมเอาตัวนี้มากก็
ครับผมครับครับ
ตามตามสายตาเด้อ
ครับผมครับ
นาก็ดีก็นะครับตัวนี้นาก็ดีก็นั่นครับนะเบิ่งเอาโลดครับนี่
ครับผมครับ ตัวนี้เป็นเชือกไปเลยครับผมครับ
บ่ได้ย่องนะครับ นานาดีก็แมวหันเล็บ สูสีกัน
โอ้ดีครับนมดีเพิ่งแยกลูกมาด้วยครับ
เนื้อหนังมังสาดีกว่าแมวหันนะครับราคาสามสิบเป็นบ่
อ๋อยี่สิบเก้าหาร้อยอ่ะ
ว่าหันว่าหันยิบเก้าบ่
อันนั้นยี่สิบเก้าอันนี้ขอเกินห้าร้อยครับตัวนี้เพราะตัวนี้สดจริงๆครับตัวนี้สดจริง
โอ้ขอเกินห้าร้อยคือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
เป็นเชือกด้วยครับ
เกินแม่นี่ไปห้าร้อยครับแม่นี่สองหมื่นเก้า
ไซส์เท่ากันสูงสูงใส่กันเลยครับ
แม่นี่สองหมื่นเก้าห้าร้อยเอาไปเทียบเทียบกันเบ้างเอา
ไซส์เท่ากัน อ๋อครับผมครับ
แม่นี่ได้สดก่อนเนาะ
ครับผมครับเนี่ย
อันนี้ครับเบิ้งเลยครับนี่ได้สดกอครับนี่
ครับผม
เนื้อหนังมังสากะมากออยู่
ครับ
ตามสายตา
ครับ
หนาเขาหนาก็ดีหนาก็เก่งกอเนาะ
ลูกแรกครับ ครับ
หนาก็เก่งกอครับอ่าครับสองหมื่นเก้าห้าร้อยครับ
ครับ
เบิ้งแม่ต่อไปเลยครับบัดนี้
สีดี สีดีกว่าสีตัวนั้น
ช่วงล่างก็ดีกว่า
ใช่ครับครับสีดีนมดี
อ่านมก็ดีกว่า
ครับผมครับ
อ่าครับแม่นี่แม่นี่นารุ่นครับเอาไปพัฒนาต่อได้ครับเบิ้งแม่ต่อไปเลยนะพี่น้องเนาะ อ่ะเบิ้งแม่ต่อมาครับแม่นี่ประเภทเนื้อหนังมังสาครับนี่เบิ้งเอาตามนี่นะครับ ลูกที่ต่อไปนี่คือสิแม่ลูกที่สาม คือที่สองเหรอ
สามแล้วครับ
ตัวที่สามเนาะ
ครับผม
เอาความสูงครับมาเบิ้งความสูงแม่นี่นะครับเนาะ
อยู่วัง
ชนลอยซี
สามสิบแปดร้อยสี่
ชนลอยซีครับชนชน
ร้อยสี่ ครับผมครับ
สิมาชนลอยซีพอดีนี่แหละ
บือดีครับนมดีครับ
แม่นี่ช่วงล่างดีนะครับบัดนี้ช่วง น้ำใต้น้ำล่างเพิ่นมาคักเด้ครับแม่นี่ เป็นงัวไทยไงเนาะครับเนาะพุ่นนะครับ
ครับ หนังหนาหนังหนา
ลึงเพิ่นพุ่นนะครับนมก็ดีครับซีเต้าเพิ่งแยกลูกมาเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่นี่ห้องอยู่เท่าไหร่ครับ
ทับแล้วสามเดือน
แม่นี่ทับไปสามเดือนแล้ว
ทับได้สามเดือนแต่ที่จะการันตีไหมยังไม่กล้าครับยังไม่กล้า
ยังพันกาการันตี
ครับผมครับ เอาเอาอย่างนี้เดี๋ยว ดูแลกันไป
อ่าดูแลกันไป
เดี๋ยวค่อยดูแลกันไป
อืม
ถ้ามันเอาไปเลี้ยงแล้วยังไม่ท้องไงก็มาดูแลเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันไปครับ
เปลี่ยนได้
ดูแลกันไปเพราะว่ามันสามเดือนผมยังไม่ได้เช็คครับ
เปลี่ยนได้ อืม
ครับผมผมเอามาก็สามเดือนแต่ว่าขอเป็นราคาพร้อมส่ง
ราคาพร้อมส่งเอาตัวนี้พร้อมส่งเลยราคา
สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดครับ
ครับพร้อมส่ง
แม่นี่สามหมื่นเจ็ดราคาพร้อมส่งสูงมีร้อยสี่สิบครับเนื้อหนังมังสามาหลายครับ
มาดีครับมาดีหนาแน่นอนครับ
หนาใหญ่ครับ เล็บจีบเล็บเท่าดีครับนมดีหางดีเป็นครับพวกหางนะครับเนาะ อ่าครับลูกผู้น้องมักแม่แดงเอาไปพัฒนาต่อนะครับเอาไปต่อยอดนะครับมักสีแดงใส่สีแดงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ครับ แม่นี่สามหมื่นเจ็ดพันราคาพร้อมส่ง แต่ว่าขั้นติดทองแล้วตรวจทองพันคือสิบราคานี่เนาะ
ครับมันน่าจะเป็นสี่สิบสอง
สี่ อาจจะเป็นสี่สิบเด้อครับแม่นี่
แต่ว่าเราขายตามเนื้อผ้าของเราไปเลยครับ
เออ ตามเบิ่งด้วยสายตามีแม่นี่เลยครับ โก้ก็มู <laughs> มีแม่นี่โก้ก็มูงามก็มูครับบ่จะเป็นความใหญ่ความหนาเนื้อหนามังสาเนาะเอาครับตัวต่อไปเลยครับบัดนี้
ไปดูแม่แม่ลูกหน่อยครับไปดู
เขามาเบิ่งในโฮมในคอกอยู่แล้วครับเพราะ <laughs> กายเพิ่นไปครับแม่ลูกครับบัดนี้ตัวนี้ลูกเพศเพศเพศ เพศผู้ครับ
ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับแม่นี่
เมนสูงร้อยยี่สิบห้าแล้วครับ
สูงความสูงร้อยยี่สิบห้าแต่ว่าแขนเจ้ากอด้วยครับแม่นี่
ตันตัน
แขนเจ้ากอมีลึงพุ่นเด้ครับนี่ลึงง่าพุ่นเด้ครับแม่นี่เป็นงวดไทยเฮาพุ่นล่ะครับบ่แพ้ล่ะแต่ว่า เป็นหูบ บ้านเฮาสมัยมันเอิ้นบ้านว่าภาษาบ้านเฮาว่าบามันหูกินเนาะ
ครับผมครับ
งัวงัวดูกไอ้ดูกหมูอันพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นนะครับเอามาเบิ่งด้านทางพี่ครับด้านเบิ่งชัดๆจักหน่อยนะครับเนาะอันโคมแม่ลูกแม่นี่ห้องอยู่จักบาทเนาะเนี่ย
สี่หมื่นครับ
ห้องไว้สี่หมื่นอ่าแม่นี่ พร้อมลูกสี่หมื่นครับก็ถึงตัวละสองหมื่นแหละครับ นี่ครับ ลูกได้จักเดือนแล้วครับนะ
ว่าเดือนเดือนหน่อยๆ
ลูกได้เดือนน้อยๆลูกใดมันนอ
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามต่อไปเป็นลูกที่สี่เนาะ
ครับ
เอาครับตัวนี้เป็นง้วดูกหมูนะครับง้วทองสร้างอ่างดีเติบ
แต่งัวพวกนี้เขากินง่ายอยู่ง่ายพวกนี้เขาจะดูไม่ค่อยผอมครับพวกนี้
อืมอ่างดีเติบนะครับอ่างดีเติบยัง ช่วงขอกช่วงขาช่วงหาง
ครับเขาจะกินง่ายอยู่ง่ายงัวพวกนี้สไตล์แบบนี้ครับ
อืม นี่ครับนี่
ครับ
พี่น้องมักทักมาเลยนะครับเนาะ
เลี้ยงลูก เลี้ยงลูกดีพวกนี้
มื่อนี้ ทักมาช่างกิจเลยเนาะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวผม ผมจะขึ้นเบอร์อยู่นี่เนาะครับพี่น้องเนาะ
แต่มันหลายตัวด้วยกรุณาจำงัวให้ดี
<laughs> แต่ว่าหลายตัวได้พี่น้องแต่ว่าทางที่ดีเนี่ยผมว่าเขามาเบิ่งในคอกเนาะ
<laughs> ไม่หลายงานจะ ครับผมครับมาดูมาเป็นพี่น้องกัน
เออเขามา
มาปุ๊บอยากออกอยากเอาออกอยากจะซื้อนี่เราปรึกษากันได้นะครับ
อืมอืมหรืออยากสิขายงัวก็โทรมา
ครับผมครับได้ผม
สามารถไปเบิ่งให้ได้
แลกเปลี่ยนได้ครับผมครับ
แลกเปลี่ยนได้ ครับ
อยากมีตัวผู้อยากได้ตัวเมียไปเลี้ยง
เออได้ได้
ครับก็มาเปลี่ยนได้ครับมาเปลี่ยนครับ
อ่าอยู่นี่รับแลกเปลี่ยนที่กันได้พี่น้องบัดนี้
ครับผมครับครับ
อันบัดนี้ซุ้มนี่ครับนี่ซุ้มนี่บ่ขาย พอมีแต่งามๆเนี่ยเพราะยามมันเป็นหมันครับนี่ หมูนั่นเนี่ยหมูนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนี่ หมันมันนะ
ตัวนี้ก็สวย
บ่กล้าให้พี่น้องหรอก
ครับ
เพิ่นบ่
อาจอาจจะไม่หมันแต่ยัง
แต่จะประกันรับประกัน
ไม่ ครับ
อ่าประกันรับประกัน
ยังไม่อยากขายครับยังไม่อยากครับ
ก็เลยบ่อยากขาย เหลืออีกบ่ครับง้อเหลืออีกบ่
มี
เอ้า
มี
ยังอยู่ครับโอ้ยบอกเพื่อนครับไปเบิ่งอีกครับเดี๋ยวมันสิมันสิโดนพ้นเนาะ อ่าครับนี่ย่างอยู่นะครับง้อมาเบิ่งเอาในคอกครับนี่ บัดนี้แม่นี่มันงามกว่าหมู่เพิ่นเลยเอาเสียงไว้ครับ
เฮ้ย
บ่เอาไปแกมหมู่เด้
มัน มันมันหลายตัว
มันหลายตัวนะครับตัวที่เท่าใดเนาะนี่เนาะ อันนี้ลูกผมครับเนี่ย
ลูกผู้ครับ
ลูกอันนี้ลูกตัวนี้บ่
ใช่ครับ
โอ้ โอ้แม่แม่ก็ใหญ่งามเติบตัวนี่แม่ ราคาแม่ลูกจักบาทครับห้องไว้
ไม่เอาเอาเป็นแยกครับเพราะว่ามันมันไม่ไม่ไม่ขายไม่ขายรวม
ออก ลูกลูกมันใหญ่แล้วเนาะ
ครับเพราะว่าอยากให้เขาเอามันมันมันสุดแล้วตัวผู้อะ
เอา โอ้ตัวผูมันสุดแล้ว
ครับก็คือรอรอเข้าขุน
แม่แม่แม่ท่านทับไปแม่
เขาว่าทับมาแล้วแต่ผมก็ยังไม่มั่นใจหรอกครับเพราะว่าถ้าว่าผมผมไม่ค่อย
โอ้ว่าทำไปแล้วต้องว่ามันใจแต่ว่าแม่นี่นี่ งัวเป็นงัวไทยใหญ่เด้อครับนี่ผู้เสียไปเลี้ยงก็เป็นตาเลี้ยงอยู่ดอก
ใหญ่จริงๆครับเนื้อใหญ่จริงๆให้ลูกหนาแน่นอนครับ
อืมตัวใหญ่เติบเด้อครับนี่ นี่ครับลูกให้เพิ่นลูกเพิ่นเนาะครับนี่ กระส่งลูกมาดีเติบแล้วแม่นี่เนาะได้หนาเติบครับนี่ เอาขอราคาแม่ก่อนครับห้องไว้จักบาท
เอาสี่หมื่นสี่ครับ
แม่ห้องไว้สี่หมื่นสี่
ครับผม
สูงร้อยสี่สิบไปครับนี่สี่สิบห้าไป
ไม่ถึงสี่สิบห้าหรอกอยู่ประมาณร้อยร้อยร้อยสี่สิบพิเศษนี่แหละครับ
ประมาณ ประมาณร้อยสี่สิบชนๆเนาะ
ครับผมครับ
อ่านี่ครับสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบ
เพราะมันมันเป็นงัวสไตล์ท้ายท้ายตรงครับเป็นงัวสไตล์
อืมเป็นว่าลำลำตัวตรง
ใช่มีมีมีหนอกครับผม
ดากไงว่าไงไงดากไงเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
มีหนอกเนาะขาไงครับแม่นี่
ครับสไตล์เป็น
ทรงเล็บ
สไตล์บาร์มันแต่ท้ายไม่ตรง
ทรงเล็บกลมครับทรงเล็บทรงกลมเนาะ
สวยเออใช่ครับใช่
ทรงเล็บสวยลึงผิดแล้วครับลึงกับไปตะปากผิดแล้วครับ
ครับ
สดปัดหอดนมเลยครับเนาะ
ครับผมครับ
สี่หมื่นมันบ่
สี่หมื่นสี่ครับ
สี่หมื่นสี่อ่าพี่น้องสี่หมื่นสี่มาเบิ่งลูกมันครับบัดนี้ ลูกมันว่าจักบาทครับ
สามหมื่นห้าครับ
ตัวนี้สามหมื่นห้าจักเดือนแล้วเนาะครับตัวนี้ความใหญ่
ตัวนี้
ความอายุมัน
มันอ่อนแต่มันโต ตัวนี้อยู่ไม่เกินแปดเดือน
โอ้ ผมว่าแปดเดือน
ครับ
แปดแปดแปดเขาเก้าป่ะประมาณนี้ป่ะ
ครับผมครับครับ
แปดเขาเก้าเดือนเนาะโอ้นี่ครับ
แต่เนื้อหนังเขาหนาไงเนื้อหนังเขาหนาดูมันใหญ่ครับ
หำกำลังสีนั่นนะครับหำบ่ดำดอกครับหำแดง แต่ว่าแต่ว่าโครงสร้างเขาดีเนาะ
ครับ
ตัวนี้โครงสร้างดีครับนี่โครงสร้างดี หนาครับตัวนี้หนานี่ครับเพิ่นน่ะเบิ่งกระโหลกเพิ่นนะครับกระโหลกหนาครับนี่ กระโหลกหนาหนังหนา อ่าหนังหนาซาใหญ่นะครับราคาสามเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าอ่า
ตีราคาเนื้อครับ
พี่น้องสามหมื่นห้าทักมาเลยนะครับเนาะ
ครับ
บัดนี้มาเบิ่งผูตัวนี้อีก เพิ่นนี่หาหาทับโมมัดทิพย์เลยเพิ่นนี่
โอ้ย มันมันดื้อเลย มันยึดเครื่องสุดมัดมือแม่แล้วผูกมันไว้มันเสื่องเพิ่น
ตัวนี้ตัวนี้บ่ผูกบ่ได้ครับมันไปหาทับเขาหมดเลยตัวนี้
มันเสื่องเออมันเสื่อง
ทับเก่งแท้ครับ
โอ
ผู้ใดอยากงัวไป้ล่อด้วยครับ
ยมัดมือ
ผู้ใดมีงัวฝูงหลายๆแม่นี่เอาเพิ่นนี่ไปล่อด้วยครับนี่ติดหมดเลยครับขึ้นหมดสุดตัวแล้วอยู่นี่เนาะ เอาอันตัวนี้เปิดอยู่จังหวัดครับตัวนี้
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
โอ้ย
อ่านี่ครับสองหมื่นสี่
แต่ว่า คนเลี้ยงงัวงัวเสื่องมัดมือบ่ได้อย่าเอาไปเลย เสื่องมัดมือเลย
ประเภทเสื่องเก่งครับนี่ผมเห็นกับตาเลยเพิ่นนี่ติด
เอ้
ขึ้นทับได้สุดตัวเลยครับนี่
ย
หมูที่ผ้าเบิ่งมามันเสื่องหมดเลยครับนี่ จักแต่จักติดบ่ติดแน่เนาะครับเนาะ อ่ะ
โอ้ยบ่ให้เสื่อง ผูกไว้
มีมีมีลังตัวจะมาใส่ หางเงื่องคือกันเนี่ยเพิ่นนี่ใส่อ่ะมีตัวนึงเราอยู่หั่นน่ะ
โอ้ย
เห็นเลยนี่
หืม
ทับเก่งครับเพิ่นนี่เอาไปล่อด้วยครับเอาไปงัวล่อนะครับ
โอ้ย
ทับเก่งเอา
มัดมือ
สองหมื่นสี่พัน พี่น้องเหลืออีกจักตัวครับเพิ่นนี่
มัดมือ แล้วแม่ลูกคุณ
เอาไปเบิ่งแม่ลูกพี่น้องเบิ่งแม่ลูกนะครับเนาะ มาเบิ่งแม่ลูกครับบัดนี้ แม่นี่ก็ออกสีแดงงัวไทยคือกันนะครับนี่งัวไทย ลูกก็โตแดงคือกัน ผูกไว้สู้หมองสู้บอลนะครับ ผูกไว้ก็ละหมองละแก่นะพี่น้องเนาะ ผูกน้ำคอกนี่ครับ แม่ลูกนี่อายุจักบาทครับห้องไว้
เอา แม่นี้แม่ลูกครับ
ราคา
ร้องไปสี่หมื่นเอาสี่หมื่นแต่แม่มีตำหนินะครับ
ห้อง ห้องไว้สี่หมื่นเต็มนี่หมองเลยครับ
อ่าที่ข้างสุดครับ
ลูกลูกทางสุด
นี่ครับ ข้างหนึ่งครับ
ข้างนะครับลูกสองสุด
ฝั่งนี้ครับ
ฟังทางทางทางซ้ายเนาะ
ครับ
แม่นี่ฟังซ้ายลูกสองสุดเนาะครับเนาะห้องไว้สี่หมื่นครับทั้งแม่ทั้งลูกลูกเพศผู้ลูกตัวใดครับตัวนี้
ลูกทับซีวายมาครับ
นี่บ่ซีไว้อะ
ครับผมครับลูกแรก
เขาว่าซีไว้เห็นบ่
ใช่ครับ
แม่นบ่แม่นเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเพิ่นว่าลูกซีไว้เด้อครับนี่
ครับผม เขาทับหลอดมาแล้วครับ
เขาทับหลอดมากพะนะเอาสี่หมื่นครับอยากได้ทักตัวตัวนี้มีตำหนิเด้อ
มีตำหนิครับแต่ลูกเขาสวยนะ
ลูกสวงสุดนะครับ
ลูกสวย
เบิ่งเบิ่งลูกเพิ่นครับบัดนี้พุ่นน่ะแข้งขาใหญ่เด้ครับหน้าใหญ่ แม่นี่นี่เอ้ยผู้ตัวนี้นี่จักเดือนแล้วเนาะครับนี่
สองเดือนนะครับ
สองเดือน เอาครับมันก็สิได้พันแม่พันพร้อมติดกันมานำเนาะแม่น้อยก็สิลูกน้อยธรรมดาแล้วเนาะพันแม่น้อยๆให้ลูกใหญ่ก็สิคักคนละเป็นบ่เอาครับนี่ซีไว้ลูกซีไว้เมื่อสำนีมาครับ
ครับผมเพราะก่อนมันหลาย
มันหลายโพดนะครับ
มันมีอยู่ในทุ่งอีก
มือนี่
พอก่อน
งัวคอกนี่ครับขวัญใจชาวรากหญ้าครับ ประมาณมีงัวอยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวได้เนาะมีเนาะ
ครับ
รวมทั้งผู้ทั้งแม่ทั้งแม่ลูกครับที่ยี่สิบกว่านะครับเนาะพี่น้องมักตัวใดมักทรงใดมักสีใด
ควาย ควายก็มี
คุยกันมี
ขึ้นได้ก็มี แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยขายก่อน <laughs> เดี๋ยวผมจำไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยเบิ่งทีหลัง
ครับผมครับครับ
คุยกับอีกงัวอีกซุ่มหนึ่งเบิ่งทีหลังเนาะ
น่ะ ครับผมครับ
แต่ว่ามื้อนี้เบิ่งสำนีก่อนเนาะ
ครับผมครับ
อ่าพี่น้องสนใจอย่างไรทักมาเบอร์นี้นะครับเนาะ
ขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณ
อ่าครับดีครับอ่าพอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปนะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ